เขียนแบบภาษา
ใคร
นี่ไง
ไทยก็ได้ไหมเนาะเขียน
ภาษา
ไทย
ว่า
ไทยได้
ก็ได้อังกฤษก็ได้
เขียนภาษา
ได้ได้ภาษาไทยได้หมดได้หมด เอาจีนมาก็ได้เดี๋ยวกูวาดให้ดู
เร็ว
โอ
เฮ้ยอย่า
้
ๆอืม
บอกอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเพราะคนต่อไปต้องถ่ายรูปที่เราวาดอีก
อ๋ออ๋อ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ใช่
แล้วมึงจะให้กูวาดยังไงดีล่ะเนี่ย
นี่นี่
อ่ากูวาดอันนี้ก็ได้
เออ
มันเป็นคำถามแล้วมันอยากให้กูเขียนไว้เหี้ย โอ้โห
กูมีคำถามมาใครตั้งโจทย์นี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงหิวเหรอ
อืม
เห็นบทที่หนึ่งนี่
โอ้มันมีเครื่องมืออยู่ทางซ้ายทางขวานะเว้ย
ใช่ใช่
เลือกใช้ได้
โอ้ เออ
อืมกูว่าเสร็จละ
เออนี่คือมือ
เฮ้ยมันมีการใส่สีด้วย
ใช่ใช่มี
อืมมีการวาดกรอบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ใครตั้งชื่อไว้ไอ้สัตว์กูนั่งวาดรูปอยู่นี่เดี๋ยวกันนะ มันมีเวลาให้ใช่ไหม
ใช่มีอยู่อยู่ข้างบนมุมขวาบน
มี อยู่มุมขวาบนนะมึงเห็น วาดกันเร็วๆดิ
เออได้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 
รู้หรือเปล่าเขาพิถีพิถันในการวาดอะ
คนเขา เออลงศิลปินมึงรู้จักปิกัสโซเหรอ
อ่ะ
การโง่อะ
อายุยี่สิบปี
What the fuck
คุยเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยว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 เออ
พูด
How this your your turn
เดี๋ยวพูดโจทย์นะ
ไอ้เหี้ยแม่งตั้งเป็นอันนี้เนาะ
เฮ้ยทำไมมันเอ้ามันครบ
อันนี้คือ
นี่
อันนี้
หกคนแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อกูหลุด
อันนี้คือ
ฮะ
ยังยังยัง
ไอย
นี่ใครหลุด
อายุยี่สิบปี
อันนี้อันนี้ให้ตอบอันอันนี้ให้ตอบอันนี้ให้ตอบ
มันให้มันให้ตอบมันให้ตอบ
ไม่ให้ตอบ
ต่อมาต่อมาคืออะไรอ่ะ
ใช่เออใช่
เออตอบตอบว่ามันคืออะไร
เชฟเย่
ไอ้สัตว์ผมไม่รู้ว่ากูไม่รู้
อะไรวะ
ใครโทรหากูอะ
ใครว่า กูอยากรู้จริงๆมันคืออะไรอะ
เออนั่นหนีอะไรวะ
เออ
มันคืออะไร
เอ้ากูยังไม่ทันตอบเลย
เอ้า
อะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ่อ
อ๋อ
นี่ไง
ไม่
ง่ายมากเลย
กูว่าเหี้ยอะไรกูพูด
เอ้า
นี่ไงไอ้สัตว์
มันยังขึ้นสี่ทับหกอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
นี่
เออขึ้นสี่แล้วผมใช่
เรากูเชื่อมันได้
เอาครับ
ไอ้ควย
ไม่ครับไอ้เหี้ย
กูดัง
กูรู้เลยว่าไอ้นี่ใครวาดเลย
คือคือเรา เราวางแล้วเขาก็มาไทย
เอาแล้วมันแล้วแล้วมันจะไปจบยังไงนี่
ตอบแล้วตอบแล้วเว้ย
ต้องให้ต้องต้องให้ครบจำนวนคนใช่ไหม
หกคนเหรอ
ถ้า เนี่ยกูหลุดอ่ะกู reconnect ไม่ได้ด้วย
อ้าว
อืม
เดี๋ยวเราจบเราจบ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้พ่อมึงอ่ะไอ้เชี่ยแล้วกูอุ้ยกูตอบ
โอ้โหนี่มัน
เอ๊ะอันนี้กูยังตอบอันนี้ยังตอบอยู่ปะ
อืม อืมกำลังวาดละ
ไม่
โอ้ยเชี่ยกู
ว่าไม่เป็น
กูมากูมาตอบของใครเนี่ย
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยทำทำไมกูวาดไปอย่างนี้วะ
ไอ้เหี้ยใครตั้งคำถามนี้มาไอ้สัตว์
โอ้ยเดี๋ยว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 ทำไม
ป่วยแล้วะเนี่ย
จบละจบละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหมดเวลาด้วย
ถามวาดไงวะ
เรียบร้อยแล้วเว้ยกูโอ้โหง่ายมากเว้ย
นี่ไง ไม่ ไอ้ทำไม
ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว คือมันมันสามารถปรับเวลาให้น้อยลงได้เปล่านั้น
ได้
ไม่รู้ไม่รู้
ได้มั้ง อันนี้มันเท่าไหร่นาทีหนึ่งอะ
แหมแค่มึงเสร็จมันก็กดดูแค่นั้นแหละ
อืม
กดหมดมันก็ข้าม
มันก็กดดันอะ
เออ
กดดัน
กดดันกลัวกดดัน
กดดนไอ้สัตว์
กลัวกดดันนี่
อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วมั้งหกทับหกอะไม่เขียนว่า
เกมหัวคุย
อ๋ออ๋อเอ้ยแต่ แต่กูยังวาดไม่ไม่ถึงหกรูปเลยนะ
อะไรวะเนี่ย
หรือว่าหรือว่ามันสามสาม
มันไม่ใช่มันมันสลับมันสลับมันสลับกันเว้ยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เชฟเดี๋ยวก็รู้
ตอบประมาณตอบสามว่าสามอะประมาณนั้นอะ
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อประมาณว่าสลับเป็นฟันปลาเฮ้ย
นี่นี่นี่
นี่ไงมาเลยแล้ว
อ๋อ
อะไรวะอะไรต่อวะไอ้เหี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เกิดอะไรขึ้น
ไง
มันมันดู
ไม่เริ่มคนแรกเลยเอฟเฟกต์รีเจน
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เลเจนด์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชัด คุย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยกูไม่รู้ว่ากูจำไม่ได้อ่ะเอ้ากูไม่ได้ตอบเหรอ
อ๋ออ๋อ ไม่ตอบผมไม่ยอมตอบ
อ๋อ
ไม่กูหลุดเหรอ
อาแซนเฮีย
เธอปวดท้อง
คืออะไร
เอ้าไม่กูตอบไปแล้วหรือเน็ตกูหลุดดีวะ
เฮ้ย
เอ้าทำไมมีแค่นี้เองอ่ะเน็ตกูหลุดใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยอายุ
เอาอายุ
อายุยี่สิบปี
อายุยี่สิบปี
กูคนตีนแล้ว
ตอนเป็น
มึงดูมึงดูกูวาดเฮียอะไร
โยโย่
สาวลำวง
แต่ว่าเอออันนี้กูก็ตอบนั่นไงกูว่าแล้วเน็ตกูหลุด
เอ้าโอ้โหแม่งเอมตี้ว่ะว่าจบเลย
เชฟเชฟเชฟเราหัว
โอ้
อะไรวะ
เดียวกันไหมเหี้ยนั่นชาสาวลำโพงไม่คุย
สาวลำวง
กูว่าแล้วเน็ตกูหลุด ก็ยังไม่มีหน้าที่กูวาดอ่ะ
หัวเหลี่ยม
หัวเหลี่ยมเดียวอันนี้กูไม่ได้ตอบ
หัวเหลี่ยมๆมึงดูกูวาดอะไร
เนี่ยหลุดหลุดออกมาเลยอันนั้น
หัวเหลี่ยม
อ๋อ
เอออันที่กูวาดก็อันนี้อะดิ
แล้วทันตะวันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเชฟ
เออกูว่าหัวเหลี่ยม
กูกูกูไม่ขึ้นอันนี้กูไม่ได้เห็นไหม
ๆหัว
หน้าที่กูวาดอ่ะ
นี่คือนี่คือกูไม่ตอบไหม
เหลี่ยม
กูสาววาดสวยๆกูล้อเล่นนะ
นี่กูบอก
ๆกระโปรง
กูขึ้นว่า reconnecting
คุย อ
อะไรวะเนี่ยแต่ละคนนี่
ี
เด็กกระโปรงไงนี่ของ
กระต่ายใส่
กระต่ายใส่แว่น
กูเอง
กระต่ายใส่แว่น What the fuck
โอ้โหตรงตัวมากเลยไอ้เหี้ย
มึงดูกูตอบอะไร
เออ
ดู
หนู
อยู่ท่อ
โอ้เสือ
จีจี
อ้าวจะจืดของกู
โนจี
ก็จี๊ด
ต้มจืด
โอ้ เน็ตอีกแล้วเน็ตหลุดอีกแล้ว
เราเสียกันกี่คนได้ยินกูเจอเลย
กูเราเสร็จแล้ว
รีห้องไหมรีห้องไหม
อ๋อ
ไอเชฟ
ไม่กูว่าเป็นที่เน็ตกูเว้ย
ใช่ปะกูว่า reconnecting อะไร
ได้ยังไงกัน
เออกูไม่เห็นภาพของกูเลยอะ
จริง
ไม่จริงกูตอบอะไรรู้ไหม
เยี่ยเหมือนเหมือนเหมือนชิบหาย
อะไรวะ
เหมือน
เชียง
อาจจะเป็นเพราะมันใช้โคมก็ได้นะเว้ยแล้วกูใช้เอ็ด
กูใช้เอ็ด
อ้าว
กูใช้เอ็ด
เออกูได้
อ้าว
กูใช้โอเปร่า
มาแน่งเอ็ดอะ ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ไก่เป็นคนตั้งไว้สัตว์
เออเดี๋ยวกูงั้นเดี๋ยวกูออกเดี๋ยวกูเข้ามาใหม่
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่
เออ แม่ง what the fuck มากเลย
โอ้ไอ้เหี้ยตอบถูก ไอ้จริงมึงตอบถูก
เฮ้ย
โอ้
กูวาดกูวาดขนาดนั้นไม่รู้ได้ไงก๋วยเตี๋ยวไก่
โอ้
โอ้โห
ขยะ
มาเป็นมาเป็นครับเลยไอ้ที่
จริงๆ
ดู
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไอ้จริงๆกูจะวาดมาม่าไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ภาพไอ้ว่าภาพอะไรที่มึงบอกโคตรเหมือนโคตรเหมือนนั่นคืออะไรวะ
แต่ใครเข้า
หน้า
ภาพไม่
มาวะเนี่ย
กู
เชฟอ่ะ
ก็เหมือนคือหน้าไอเชฟ
ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันมันมันย้อนกลับได้ใช่ไหม
ย้อนกลับได้
นี่ไง
เนี่ยไอเชฟ
เป็นโง่
เหมือนอยู่
ของกูเองเพื่อนเลย
โอ้ไม่จริง ไม่จริง
ใช้อะไรวาดอะไรไอ้เหี้ย
นิว นิวเทิร์น
มีมีอย่างอื่นวะ
รีรีรีห้องนี่รีห้อง
ไม่กูกูกูออกเข้าใหม่มันเลยตัวเก่าไม่หายกูเลยออกเข้ามาใหม่
เออถ้าออกถ้าออกเข้าใหม่ตัวเก่าไม่หายโอเคเพราะฉะนั้นทุกคน อืมเล่นอะไรดีว่า
ในห้องแล้วใช่ปะ
รีห้องรีห้องรีห้อง
เจอเจอโจทย์กูไอ้สัตว์
อืมง่ายง่ายง่ายกูว่า
นี่ไง
โจทย์กูอย่างยากบอกเลย
โอ้โห
โอ้นี่มันอือหือ
อืม
อ่านี่มัน ฟ
รันคืออะไรอ่ะ
ู เราก็ทำการนี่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 
ไม่นะ
เร็ว
สองคน
โอ้โห
เชี่ยเอ้ยไม่ทัน
ไม่ทันดีไม่ทันกูไม่ทันกูส่ง
กูทันอยู่กูทันอยู่กูทันอยู่ไอ้สัส
ส่งเลยส่งเลยส่งเลย
กูส่งทางกลางส่งทางกลาง
เชี่ยไม่ทัน กู ตอนแรกกูให้
ๆเฮ้ย What the fuck is that
เออ
ใครวะ
เออ
อะไรเนี่ย โอ้ส่งส่งแล้ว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 โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห
รวดเร็วทันใจ
ไม่ทันไอ้เหี้ย
ตอนแรกตอนแรกกูพยายามจะตอนแรกกูพยายามจะกันเว้ยแต่ว่าพอ
เฮียอะไรเนี่ย
speedrun แม่งกันไม่ได้
โอ้โหไอ้หัวเวยมึงจะตั้งเป็นภาษา
นี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะว่ายังไงดีวะ
เออไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะวาดยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่ นี่ ใครใครเป็นคนตั้งเฮียเนี่ย อืม
อะไรวะไอ้สัตว์
นี่
เชื่อกูว่าโจทย์กูว่า
อืมมึงจะต้องงงแน่
ว่าคนตั้งโจทย์นี้ปานีกูอยู่
ๆนี่เสร็จสิ้น
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรดี
โอ้
นี่
โอ้
แบบไม่ให้เวแบบไม่ให้เราคิดอ่ะ
ง่ายมากเลย
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ง่ายๆครับท่าน
ใครใครอันนี้คือโจทย์อะไรวะ ใครตั้งโจทย์เนี่ย
เจอโจทย์เดียวกับกูแน่เลย
ใครอันนี้ใครใครโจทย์อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอืม
โจทย์ไม่งโคตรอะไรวะอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
โจทย์ไม่งโคตรอะไรวะเลยอะ
ไอ้วะ
กูอยากเห็นกูอยากเห็นคนวาดแล้วอะ กูไม่อยากเห็นภาพตัวเองวาดเลย
เฮ
กูวาด้แย่มากเลย
ยอืมเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นอืมนี่ไง
กด
ไอ้เหี้ยว่าไม่ทัน
เดี๋ยวพวกมึงห้ามเห็นอะไรไปอย่างอื่นนะเว้ย
ไม่นะ
นี่แหละเวลาความจริงเว้ย
อืม
เวลาแห่งความจริง
พร้อมหรือยัง
บอกเลยโจทย์บอก
พร้อม
พร้อมแล้วครับ
เลยโจทย์กูโคตรยากอะ โจทย์
ดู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 
โอ้โอ้โอ้
ดูดูกูว่าดูกูว่าดูกูว่าอืมร้อนร้อน
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้รูปไอ้เชฟเนี่ยมันมาให้กูทายว่าไอ้สัส สุด
ยาก
มึงดูคำว่ารีบพิมพ์มาไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้วะ
อะไรวะ
ก็อะไรวะ นี่กูจัดให้เลยเพื่อน
เหี้ยเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้วาน เฮ้ย เฮ้ยกูอันนี้มีทรงถูกว่ะ
โอ้
ไอ้
โอ้
กูรุลินไอ้สัส
โอ้
บอกเปล่า
โอ้
เออ
เราก็เอาเหรอ
โอ้จบละ
ส่งไม่ทันเลย
เฮ้ยอันนี้สิถูกอยู่
โหลดตรงมงเลย เฮ้ยหัวล้านเฮ้ยอย่างน้อยก็ตอบถูกแล้ว
เวลา
เฮ้ย
เว้ย <laughs>
ไอ้เชฟงูนี่คือไอ้เจใช่ไหม
กูกูกูต้องการจะวาดหมีเว้ยหมีกูวาดไม่ทันเลย
เออ หมีโพ่
หัวร้านได้หวีอะ ม้าม้าอยู่ในน้ำ
โอ้ยเอามาเดี๋ยว
โอ้ย
มาอยู่
มาเถอะ
ไอ้เหี้ยก็คือ กูนึกว่าแบบมาน้ำแบบมาน้ำอ่ะแล้วมึงดูกูว่า
เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูมาน้ำกู
นี่ไง
อย่าลืม
นี่
มันเขียนเลยเดี๋ยวมาใน
มาโอ้
เอ้ย
คนที่มึงกู
เขาตอบถูกกันสองคนน่ะเออ
อืม
คนตั้งโจทย์อะไรอ่ะ
มาอยู่ในน้ำ
เอาไม่ใช่
เฮียไปไปไปมากลายเป็นมาน้ำ
ไม่ มันมันไม่ทันไงไอ้เหี้ยคิดไม่ทัน
แก๊สแก๊สแก๊สออก
เออกูรู้เลยไอ้เหี้ยตัวอะไร
เฮ้ยเอาเอาว่ะ มีคนตอบถูกมีคนตอบถูก
กูก็ตอบไปเลยว่ารถดิบ
เออเออกูเดี๋ยวกูก็ตอบรถดิบ
ไอ้เหี้ย ใครใครตอบมามียอยักษ์กันเออมีอันนั้นกันลันด้วยไอ้สัส
เลิกใครตอบ
ไม่รู้กูกูเขียนไม่ถูกอ่ะกูเลยเขียนรถดิบอ่ะ
เอ้ย ใครจะตอบถูกวะไอ้เหี้ยเกตเกตเกตมึงไอ้สัตว์
แก๊สแก๊สแก๊ส
ที่นี่ตอบถูกไปเต็มเลย
นี่ กูว่าคนนี้เนี่ยเลยกูว่าแล้วแล้วมึงดูกูแม่งว่าไม่ทันตอนแรกกูว่า
อิน ไอ้ยอันนี้กูไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์อันนี้กูไม่ได้
กูวาดอย่างกันเลย
ลูกไปกูตอบเลย จิบต่อ
จินโด แล้ว มึงมึงดูกู
นี่มันดอกซิน
นี่มันดอกจันไอ้เหี้ยกูดูเป็นดอกจันเลย
เฮ้ยเที่ยตลก ตลก
บอกเลยโจทย์กูเหี้ยโจทย์กูเหี้ยกว่าจีนอีก
ไอ้เหี้ยแม่งจากแม่งจากกินกลายเป็นหนูไปแล้วไอ้เหี้ย
มาได้ไงวะไอ้เว้ย
โจทย์กูว่าโจทย์กูยากกว่าจีนอีก
โอ้โอ้บูอายไปแล้ว
เฮ้ยโอ้
ตายไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
อืมไอเจมึงวาด
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เฮียนนท์เป็นคนตั้งเองไอ้สัส
ไม่
นี่ไง
กูว่าไม่ทัน โอ้ไม่
ที่เอวไอไว้แล้ว
เฮ้ย
บุไอไอกูไม่ได้ไอกูไอไม่ไอตัวเดียว
ทำไมมึงมีไอเดียววะ
ได้เวลาก่อนพ่อ
ไอกูลืมเติมเอส
ทำไมอัลติเมทมาเลยวะ
บูไอสาวหัว มันบลูยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูชอบอะไอ้สัส
ทุเรศชิบหายเลยหวยจี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูก็วาดในออสแม่งไอ้เหี้ยนี่